สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ พี่น้องเห็นเห็ดอย่าตกใจเด้อ อย่าเสียงดังเด้อพี่น้อง เห็นบ่นั่นน่ะ ตะกร้าบักใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดถ่านล้วนๆ เลย เห็ดถ่านทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย บาดนี้ เบิ่ง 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 อย่าเสียงดัง อย่าปากแฮง อย่าปากแฮงพี่น้อง สิพามาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อ มันแอบพี่น้อง มันแอบดูสิครับ โอ้ย ไม่ออก เบิ่ง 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 โอ้ย
ดอกมันเฒ่าแล้วเพื่อน
พี่น้องเบิ่งเพีย ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ข้อมูลแม่เต็ม
แม่ออก
เต็มก็พอแล้ว
แม่ออก แม่ออก เอาใส่ตะกร้านี่นี่
บอกแจ้งไง โอ้ย ลืมไป บ่ให้เสียงดัง
อย่าปากแฮงเว้ย
โอ้ย เบิดเลย เป่ากะแตก
อ้าว เวรกรรม เอา เดี๋ยวมันสิติดเหลืองเลยแบบนี้ ถ้ามันเป่าแตกว่ะ อ้าว โอเคครับ เดี๋ยวเฮาหากันไปเรื่อยๆ ครับ ตะกร้าบ่พอใส่พี่น้อง อันนี้เป็นสาเจ้าของพี่น้อง สาเจ้าของ
มัวแต่ไปเบิ่งสาคนอื่นเว้ย
ไปเบิ่งแต่อันที่ของคนอื่น
เบิ่ง
ของเจ้าของพุ้นน่ะ สาขุดไว้ประมาณ 7-8 ปีครับ แต่คราวนี้มัน อันต้นไม้ยางมันขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ยางมันขึ้นหลาย
ก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้
อันนี้เฮ้ย
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง อย่ากุ๊กแฮง ไป ไป หมานคัก หมานคัก โตหันแม่นบ่เนี่ย นี่ นี่
หันตูดใส่
โตหัน
ไหน
นั่น ตรงนั้นแม่นบ่เนี่ย ยาวไป
ไหน
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ข้างหน้าล่ะ โกยเบิ่ง มาข้างขวามือหน่อยๆ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ถูกต้อง เดมือลงไป แล้วค่อยๆ เคลียร์เบิ่งค่ะ ตรงหัน เออ โน่นๆ นั่นล่ะ อย่าเหยียบ เพราะหันล่ะ
มันเป็นอันนี้เด้
แม่นบ่ หรือมันฟูซื่อ มันฟูซื่อบ่ อ๋อ บ่เป็นหยัง
มันคล้ายๆ เหมือนต่อไปก็จะมีเห็ดอีก
ก็นึกว่าจะเรียกแม่
หลายครับพี่น้อง เต็มตะกร้าเลยครับ มาตรงนี้ มาตรงนี้
นกมันบอกว่า แม่ เร็วๆ นี่แล้ว นี่ก็มีอีก มันว่า
ตรงนี้
น่ะ เห็นบ่
โอเค อันสำหรับภารกิจมื้อนี้เนาะ หาเห็ดถ่านนะครับ หมานคักหมานแน่พี่น้อง ตะกร้าบ่พอใส่เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมไปเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ๋อ <laughs> เจ้าถิ่นนก